จะมีสอบท้องถิ่นกันนะทุกคน
ข้อแรกของเรานะครับ
ตอบข้อคอควาย
ต่อไปข้อที่ข้อที่เจ็ดแล้วนะครับ
กูอ่านนั่น
ก็จะถึงครึ่งทางแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วกับ Tid Noi Channel และชาวแก๊งของเรา วันนี้ เราจะมาทดสอบความรู้ ซึ่ง เดือนสิงหานั้นคือชาวแก๊งของเราจะมีสอบท้องถิ่นกันนะทุกคน ปรบมือเป็นกำลังใจให้หน่อย และตอนนี้ เราอยู่กันสามคน แล้วเราจะมาทดสอบความรู้กันว่า ตั้งแต่อ่านหนังสือมาเนี่ย
ไม่อยาก ไม่อยากจะพูด
ไป เดี๋ยวเราไปทดสอบความรู้กันเลยดีกว่า ไป ไปเลย เขาบอกว่านะคะทุกคน เขาบอกว่าสอบอันเนี้ย คือต้องอ่านหนังสือหนักมาก แล้วต้องแบบมีวินัยกับตัวเอง มากๆ
กูไม่ได้อ่าน
เขาบอกว่าถึงจะสอบติดใช่ไหม เวลาไปสอบก็จะพยายามทำออกมาให้มันเต็มที่ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษเนี่ย กับคณิตศาสตร์เนี่ย
Where is where where
โคตรตั้งใจเลย
Where is where
Work to do ไม่อยู่ก็ Work to do มาช่วย
ไม่ Work to do ไม่อยู่ Work to do ไม่ช่วยไม่ได้จำจี้มะเขือปอแปะต้องมา
ข้อแรกของเรานะครับ
ตอบข้อคอควาย
การศึกษาภาคบังคับ
สิบสองปี
กี่ปี
การศึกษาภาคบังคับ
สิบสองปี
การศึกษาภาคบังคับ
สิบสองปี
กี่ปี
ขอตอบ ขอตอบ
สิบสองปี
ขอตอบ ห้ามลอกกันนะ
ห้ามลอกกัน
ห้ามลอกกันคำตอบอยู่ในใจ
ห้ามลอกกัน
คำตอบอยู่ในใจ
สิบสองปี
เอาก็อ่านช้อยด้วยสิว่ามีกี่ปีบ้าง
กอไก่
อ่า
เก้าปี
อ่า
ขอไข่สิบสองปี
อ่า
ขอควาย สิบห้าปี
อ่า
งองูสิบแปดปี
อ่า
ไอ้ยมึงลอกกูเปล่า
ไม่ลอกไม่ลอก
ห้าเก้าปีแล้ววะ ไม่กูอยากมากูสิบสองปี ไม่ต่ำกว่าสิบสองปีเก้าปี
เอาข้อแรกผ่านไปนะครับ
ข้อแรกผ่านไปนะครับ
เก้าปีเอ้า ผิดกับผิดนะ
อ่าต่อไป
กูอ่านมามันคือสิบสองอะ
สมาชิกคุรุสภามีกี่ประเภท
อ่านช้อยด้วยสิ
กอไก่สองประเภท
สมาชิกคุรุสภาเหรอ
yes
กูอ่านตั้งแต่หอดตายกูตาย
ขอไข่สามประเภท <laughs> คอควายสี่สี่ งองูห้า
เก็บไว้ในใจเก็บไว้ในใจ
ไอ้คนข้างหลังมันโชว์ของโง่ <laughs> อ่าก็ต่อไปครับ
บีบใจมาไหนวะ
<laughs> ไม่ให้ดูนะครับก็ต่อไปครับ
ก็สั่งกูตอบสิ
อันนี้แบบง่ายๆเลยเนี่ยแบบพื้นฐานแบบ จรรยาบรรณวิชาชีพมีกี่ข้อ
จรรยาบรรณวิชาชีพมีกี่ข้อ อ่านช้อยด้วยครับ
กอไก่ ห้าข้อ
จรรยาบรรณนี่จะขอ
ขอไข่
อาจารย์จรรยาบรรณนี่จะขอ
เจ็ดข้อ คอควาย เก้าข้อ งองูสิบเอ็ดข้อ
ไขว่าจะ
การวางเงื่อนไข แบบ การกระทำแนวคิดของใครกอไก่สกินเนอร์ขอไข่พาสลอฟ คอควายทอนไดงองูมัสโล ตอบครับ นี่คุณเคยถามกูอยู่การศึกษาในระบบแบ่งออกเป็นกี่ระดับกอไก่สองขอไข่สามคอควายสี่งองูห้าตอบจ้า ตอบจ้า
ไม่มันจะมีขั้นพื้น
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังกันนะฟังกันนะถ้าใครแพ้ใน ไอคลิปนี้นะจะมีบทลงโทษท้ายคลิปการศึกษาในระบบ นอกในอัด
ในนอกในอัดในระบบ
นั่นละอันนี้อันนี้คือในระบบไง มีในระบบ มันมีสองมีสามมีสี่มีห้าเอาต่อไปข้อที่
ผมมัธยม
อย่าพาอย่าพาไม่ได้ตอบ
หกนะ
มันไม่ได้ตอบว่ากันในระบบไม่มันจะกำกวมนะมึงในระบบนอกระบบ
ไม่ทำความหรอกอันนี้มันเป็นข้อข้อสอบพื้นฐานที่แบบใครๆก็ตอบได้นะ
กูอ่านมาอยู่แต่กูจำมาได้
มองเห็นไหม เอาต่อไปนะฮะข้อที่หกนะฮะใบ
สองสามสี่บอก
อนุญาตประกอบวิชาชีพต่ออายุภายในกี่วันใบอนุญาตประกอบวิชาชีพต่ออายุภายในกี่วันกอไก่หนึ่งร้อยวันขอไข่หนึ่งร้อยยี่สิบวันคอควายหนึ่งร้อยหกสิบวันงองูหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ตอบจ้ะตอบ
จำอะไรเลยนี้ ร้อยยี่สิบวันมีบอก
ร้อยยี่สิบวันขอไข่มันก็ตอบไปที่ล่ะอ่ะ
เดาเด้อนี่เดา
อ่ะต่อไปครับต่อไปข้อที่ข้อที่เจ็ดแล้วนะครับ
กูอ่าน กูอ่านนั่น
ก็จะถึงครึ่งทางแล้วนะครับ
กูอ่านพระราชบัญญัติอยู่
โทษทางวินัย ไม่ร้ายแรงมีกี่สถานกอไก่ห้า ขอไข่สี่ขอควายสามงองูสองไม่ร้ายแรงนะ
อืม
อ่ะหน่วยกิตมาดูหน่วยกิตกันหน่อย
เชี่ยแล้ว
ศูนย์จุดห้า
มึงอธิบายให้กูฟังหน่อย
ศูนย์จุดห้า
กูคืนครูไปหมดแล้ว
หน่วยกิตเท่ากับกี่ชั่วโมงกอไก่ยี่สิบ
ตอบกอไก่
ขอไข่สี่สิบ
น้อยสุด
งอ
เอ้ยไม่บอกคนอื่นเราเรารู้เราต้องไม่บอกคนอื่นใช่ไหม
งอ คอควายหกสิบ งองูแปดสิบอ่ะตอบ ตอบเลยประเทศไทยมีกี่กระทรวง กอไก่สิบเก้าขอไข่ยี่สิบคอควายยี่สิบเอ็ดงองูยี่สิบสอง
สิริประเทศไทยมีกี่กระทรวง
ตอบ
เดี๋ยวสิบข้อเราเฉลยก่อน
โอเคเราเฉลยก่อนนะฮะ
กูตอบข้อคุ้ย
ทุกคนทุกคนที่ได้สิบข้อแล้วทุกคนที่ได้สิบข้อแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะทุกคน
จริงจริงจริง
เฉลยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวมาเฉลยกันนะทุกคน
กันเลย ไป
กูว่าก็อ่านนี่กู
ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง
เอาไว้หนึ่งอ่านเลยครับติติอ่านเลยครับอ่านเลยฮะ
ข้อหนึ่ง
การศึกษาภาคบังคับ
มีกี่ปี
ตอบ
เราตอบอะไร
เก้า
เก้าปี
เก้าปี
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเฉลยก่อน
ดูเลยก่อน เก้าปีไหน
ดูเฉลยก่อน
เก้าปีเก้าปี
เก้าปีครับผม
ข้อที่สองข้อที่สอง
ข้อที่สอง
ข้อที่สองฮะ
ข้อที่สองข้อที่สอง ข้อที่สองเออ
ไป สมาชิก
สมาชิกครุสภา
กูว่าสิบข้อกูถูกอยู่ข้อเดียว
สมาชิกครุสภามีกี่ประเภท
มีสาม
สองสามสี่ห้าตอบ
มีสามัญกับกิตติมศักดิ์นะฮะกอไก่ใช่ไหม ตอบสองฮะ
ตอบสองเหมือนกัน
ตอบสี่
เฉลยเฉลย
เลย
เฉลย
กูพีดเลยก่อนแล้วนี่
สอง บวกไปหนึ่ง
กู กูถือแต่ขอหนึ่งกูว่า
จรรยาบรรณวิชาชีพมีกี่ข้อห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ด
กูตอบสิบเอ็ด
ตอบ
ตอบเก้าฮะ
ตอบห้าฮะ
เพราะว่ามันมีห้าด้านเก้าข้อ
เก้าข้อก็ห้าด้านไอ้เหี้ย
เก้าข้อห้าด้าน
บวกหนึ่งครับ บวกหนึ่ง
เก้าข้อห้าด้าน
ตอนนี้ตอนนี้คะแนนคะแนนคะแนนเราน่าจะสูสีสู้คู่ขี้คู่ขี้กันมาคุกคลิกคุกคลิกกันมานะฮะคุกคลิกคุกคลิกอ่าต่อไป
กูตอบ กูถูกข้อเดียวเนี่ยนะ
ติตีอ่านนะฮะติตีอ่าน
การวางเงื่อนไขแบบกระทำแนวคิดเอ้ย
การมันยังไงไปกับการทำ
เอามากูอ่านเอง
เอาให้มันให้มันอ่านบ้าง
การวางเงื่อนไขแบบการกระทำแนวคิดใคร
โอเค
อ่าโอเค
สกินเนอร์
โอเค
พาสโล
อืม
พาสลอฟทอนอะไรทอนไดมาร์โบ
ทันได้กับมัสโล
แล้วก็ทอนไดไหมอ่ะ
อันนี้ตอบ
ตอบ
ใครตอบอะไรบ้างแต่เราตอบกอไก่
เราตอบสกินเนอร์ครับ
สกินเนอร์ถูกต้องครับ
สกินเนอร์ครับผม
บวกหนึ่งครับนะครับ
เอ๊ สกิน
ข้อที่ห้านี่
การศึกษาในระบบออกแบ่งออกเป็นกี่ประเภท
กี่ระดับ
ฉันตอบงองูอ่ะกี่ระดับกูก็ตอบงองู
คำตอบมันคืออะไรที่ต้องการคำตอบเนี่ย
วิ
ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพต่ออายุภายในกี่วัน
ร้อยยี่สิบวัน
ร้อยแปดสิบวัน
สามเดือนร้อยแปดสิบวัน หรือเราอาจจะตอบก่อนก็ได้เอาทีนี้โทษทางวินัยที่ไม่ร้ายแรงมีกี่สถานกอไก่ห้าสี่สามสอง
ร้อยแปดสิบวัน บุ้มตอบสาม
ไม่ร้ายแรงคือสามสามสามสถาน
ก็ถือ
ก็มีก็มีอยู่ห้าสถานภาคตัดลดปลดไล่
นี่นะนี่นะก็ตอบเลยด่าก็ถูกสักที
มีภาคตัดลดปลดไล่ ศูนย์จุดห้าหน่วยกิตเท่ากับกี่ชั่วโมง
เราตอบยี่สิบใช่ไหม
ยี่สิบห้า
ยี่สิบ
ตอบยี่สิบห้า
เราตอบยี่สิบ
ยี่สิบสี่สิบยี่สิบห้ามาจากไหน
เราตอบยี่สิบเราตอบ
ยี่สิบสี่สิบหกสิบแปดสิบ
ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบ
ข้อนี้ตอบยี่สิบฮะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูได้เกิดอยู่แต่กูก็แพ้เพื่อนอยู่ดี
ครูกล้อนผมนักเรียน
ตัดผมเขาไม่ให้ตัดผมไม่ใช่เห
หรือว่า
ขาดข้อใดขาดข้อใดในในวิชาชีพในวิชาชีพของครู
รอ
ข้อนี้ตอบเห็นนักเรียนไหม ผู้รับบริการ เพราะว่าครูนี่กระทำต่อนักเรียน
อืม
อืมมันก็เลยขาดต่อผู้รับบริการ นักเรียนคือเป็นผู้รับบริการ
อ๋อคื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 อนักเรียนไม่ให้ทำหรือเปล่าครูก็ไปทำให้
ข้อสุดท้ายแล้วทุกคนข้อสุดท้ายแล้ว
ประเทศไทยของเรามีกี่กระทรวงนะฮะ
เจ็ดสิบหก
ประเทศไทยของเรา
มีทั้งหมดเจ็ดสิบหกจังหวัด
มีทั้งหมด ยี่สิบสอง กระทรวง
มีหยิบสองกระทรวงกูยังไงกูไม่เล่นกับพวกมึงแล้ว กูไม่เล่นกับพวกมึง
นี่จะกระด้วงกับเฉลยที่รอ
ข้อนี้คือยี่สิบกระทรวง
แค่นี้เหรอ
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราได้บทลงโทษกับคนที่ ทำบททดสอบได้คะแนนน้อยสุดแล้วนะคะ เป็นอะไร
เป็นการ เก็บ เก็บ เป็นการล้างล้างจานนะเก็บเก็บทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดให้เรียบนะ อันนี้เป็นบทลงโทษ
สำหรับนี้นะคะทุกคนเราก็ได้รู้ผลแพ้ชนะของการทดสอบ ความรู้เล็กๆน้อยๆของเราไปสิบข้อนะคะทุกคน
ความรู้พื้นฐาน
อ่า คนที่ได้คะแนนน้อยสุดก็อย่างที่เห็นนะคะทุกคน เก็บห้องค่ะ อ่า เป็นไง เป็นไง น่ารักเลย ฝากช่องเลยค่ะ
ฝากช่อง Tid Noi Channel ไว้ด้วยนะ ฝากกด
ไลค์
ไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งข้างบนให้ด้วย
กระดิ่ง
ขอบคุณค่ะ